ข้างหลังอะไรวะน่ะ
ข้างหลังระวังนะ
ข้างหลังรถอะไรอะ
แก๊งอื่นอะดิ
คำหน่อยคำหน่อยแป๊บนึง
แล้วก็โดน500 โล
เขาหรือเปล่า
เขาปะเขาปะ
มาแล้วมาแล้วเขามาแล้วมาแล้ว
ไปลงไปก่อน
ใกล้นะเล่นใกล้นะ
เขามาเขามา
เล่นใกล้
รวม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 
ใกล้ๆฟัง
ซ้ายมือคอนโดวันนี้ไปอยู่
อย่าแยกอย่าแยกJUBUอย่าแยก
รถเขาใหญ่มากน่ากลัวมากเลยอ่ะ
น่ากลัวมากคุณพี่ใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่พี่ใหญ่ อ๋อ
เรากันเองเรากันเอง
ข้างหลังหลัง
ในรถมีของหรือเปล่านะ
โอ้ย
ลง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 
ลงลงลงเล่นใกล้ๆเขา
พี่ลงไม่ได้
ลงข้างหลังนะลงข้างหลังเห็นไหมที่เก็บรถ
ที่เก็บรถที่เก็บรถที่เก็บรถ
รวมที่เก็บรถรวมที่เก็บรถ
ลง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 
ลงไม่ได้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้มไปข้างหลังอุ้มไปข้างหลัง
อย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
โอ๊ยทำไมออกรถไม่ได้วะ
ซ้าย
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะมากซ้ายเยอะ
เพื่อนโดนซ้ายเพื่อนโดนซ้ายเดี๋ยวลงวิ่งหนีออกมา
นี่ผู้หญิงผู้หญิงตัวล้มผู้หญิง
อ่ะชุบยัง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  กดผิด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  มือปืนข้างหลังเขาชุบเขาชุบข้างหลังเขาชุบข้างหลังเขาชุบข้างหลัง
ตายตายตายแล้วไปหาไปหาที่ข้างหลัง
ไปสอบคนท้อ
มาเดี๋ยวเอาให้เอาให้เอาให้
มามามาปล่อยมามามาสับมาสับมาสับ
ไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาขอเองขอ
เอาไปไว้ข้างหลัง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ล้มล้มล้ม
ไอ้มันมาเอาเพื่อนนะ
บูทบูทบูทง่ายง่ายง่ายปล่อยให้ยองเล่นเลย
ตายเขาตายแล้วเขาตายแล้วใจเย็น
อุ้มมันไปไว้อุ้มมันไปข้างหลังเหลือข้างหลังเหลือข้างหลังคนนึงเหลืออยู่เหลืออยู่ใจเย็น
ใจเย็นบูทบูทบูทเอาให้เอาให้แน่เอาให้แน่เอาให้แน่
ตายค่ะไม่ตายครับ นึกว่าตุยคนเดียวเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นคนเดียวใจเย็น <laughs>
ขึ้นรถคนนึงขึ้นรถคนนึง ขึ้นรถคนนึงเจ๊เจ๊เจ๊พี่ควีนขึ้นกับหนู
ขอไอ
ไม่ได้ไม่ได้แยกแยกแยกอย่าขึ้นขึ้นด้วยกันแยกแยก ไม่อุ้มศพไปแยกเอา
อุ้มศพยกแยกเอาคนเดียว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  อย่าเอาเคสสอง พลพล
นี่ทีเคทีเคขึ้นนะทีเคสี่ประตู
ทีเคไปด้วยกัน
พี่เคเอาไปได้ไหมเอาไปได้ไหม
ทีเคคันนี้ทีเคคันนี้ทีเคทีเคทีเคคันนี้คันนี้
มาขึ้น
ต้องพาวข้างในเฮลอยู่ไหน
พอไปพอไปพอไปหน่อยไม่มีรถ
อย่าลืมเพจบ้าน NTR คืออะไรอ่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ โอ้ เอ้ยตำรวจ หมอมาว่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หมอมา หมอมาหมอมาหมอมา ไป
40 นาทีเออครับ
ฮะ
พี่ชินบอกว่า40 นาทีเออ
โอเค
แต่ตอนนี้40แล้วนะ45สรุปเท่าไหร่แป๊บนึงนะครับ น่าจะ45
เอ๊ะ
ไงเริ่มเออแล้ว
เอาไปแล้ววู้ วู้
พี่สิริเก่งมาก
ไปแล้ว
เดี๋ยวหนูดูให้ว่าลงที่ไหน
สมหวังปะ
น่าจะใช่ครับ
วู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเย่เย่
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.